สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .4/1 ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องของสัตว์และประเภทของสัตว์ ซึ่งเรื่องที่เราได้เรียนไปแล้วเนี่ยนะคะลูกเป็นเรื่องของพืชและประเภทของพืชเนาะจบไปแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาดูบ้างว่าสัตว์เนี่ยนะคะมีกี่ประเภทและมีลักษณะอะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะนักเรียนดูนะคะว่าการจำแนกประเภทของสัตว์เนี่ยเราจะจำแนกสัตว์โดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังนะคะเราจะจำแนกสัตว์โดยเกณฑ์การใช้กระดูกสันหลังของสัตว์นะคะแบ่งสัตว์ออกเป็น2ประเภทนะลูกนะแบ่งสัตว์ออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือ1ค่ะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและ2คือสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะอ่ะมาดูนะคะว่าการมีกระดูกสันหลังของสัตว์เนี่ยนะคะนักเรียนมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะนอกจากที่จะสามารถแบ่งสัตว์ออกเป็น2ประเภทแล้วเนี่ยนะคะโครงร่างแข็งในร่างกายของสัตว์ที่เรียกว่ากระดูกเนี่ยนะคะทำให้สัตว์สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างเหมาะสมนะคะตัวหนังสือสีแดงนะคะบนหน้าจอและสามารถช่วยค้ำจุนพยุงร่างกายให้สมดุลด้วยคุณครูถามนักเรียนว่าเราเนี่ยเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เนาะเราเป็นสัตว์ไหมคะลูกเราเป็นสัตว์ไหมคะ เราเป็นสัตว์ไหมลูก เป็นหรือไม่เป็น
เป็นค่ะ
เป็นนะคะนักเรียนเป็นนะคะแล้วนักเรียนคิดว่าเราทุกคนเป็นสัตว์ประเภทไหน เป็นสัตว์อะไรลูก
มีกระดูกสันหลัง
สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะนักเรียนแต่ยังไม่บอกเนาะว่า มนุษย์หรือคนเนี่ยเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทไหนนะคะนักเรียนลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่มีกระดูกสันหลัง นะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นร่างกายของเราจะไม่สามารถนะคะนักเรียนตั้งตรงแบบนี้ได้คุณครูก็จะไม่สามารถนั่งสอนนักเรียนแบบนี้ได้นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะนั่งเรียนแบบนี้ได้หรือไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ อวัยวะของเราจะถูกกองลงไปที่พื้นหมดเลยนะคะถ้าเราไม่มีกระดูกซึ่งเป็นโครงร่างในการค้ำจุนนะคะนักเรียนเนาะร่างกายของเราไว้นะคะอ่ะโอเคนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนกันในเรื่องของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก่อนนะลูกนะวันนี้เราจะเริ่มเรียนนะคะในเรื่องของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก่อนนะคะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยนะคะเราจะถือว่าเขาเป็นสัตว์ชั้นต่ำเนื่องจากว่ามีวิวัฒนาการต่ำนะคะสัตว์ชั้นต่ำคือสัตว์ที่มีวิวัฒนาการในการเจริญเติบโตในร่างกายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะนักเรียนไม่มีโครงร่างที่เป็นกระดูก ในแกนกลางของร่างกายนะคะบางชนิดมีเปลือกแข็งหุ้มภายนอกนะคะบางชนิดมีโครงร่างแข็งภายในลำตัวแต่โครงร่างแข็งภายในลำตัวของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยยังไม่ใช่กระดูกนะคะนักเรียนเนาะยังไม่ใช่ส่วนที่เรียกว่ากระดูกนะคะอันนี้คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจำไว้นะคะลูกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจะมีอยู่ทั้งหมด8กลุ่มหรือ8ประเภทนะคะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจะมีทั้งหมด8กลุ่มหรือ8ประเภทวันนี้นะคะเราจะเรียน4ประเภทแรกก่อนนะคะลูกวันนี้เราจะเรียน4ประเภทแรกก่อนซึ่งคุณครูจะสอนนะคะเรียงลำดับตามวิวัฒนาการของสัตว์ตั้งแต่วิวัฒนาการน้อยขึ้นไปนะคะยังสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีวิวัฒนาการสูงที่สุดโอเคนะคะโอเคค่ะไปเราไปดูสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทแรกค่ะลูก สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทแรกมาแล้วน้องคือฟองน้ำค่ะลูกน้องคือฟองน้ำฟองน้ำไม่ใช่ฟองน้ำถูตัวไม่ใช่ฟองน้ำที่คุณแม่เอาล้างจานคนละอันนะคะลูกอันนี้เป็นฟองน้ำซึ่งเป็นสัตว์ทะเลนะคะเราอย่าเข้าใจว่าฟองน้ำคือพืชทะเลไม่ใช่นะคะฟองน้ำคือสัตว์ทะเลเขาไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้นะคะนักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะนักเรียนสังเกตรูปภาพของเขาเนี่ยนะคะลักษณะของเขาเนาะจะเป็นแบบว่าลักษณะคล้ายๆทรงกระบอกนะคะตรงกลางของเขาเนี่ยลำตัวของเขาจะเป็นโพรงนะคะนักเรียนมีช่องเปิดด้านบนค่ะลูกช่องเปิดนี้นะคะช่วยให้ฟองน้ำนะคะสามารถกินอาหารผ่านทางนี้ได้โดยการกินอาหารของสัตว์ประเภทแรกคือฟองน้ำเนี่ยนะคะนักเรียนจะกินอาหารผ่านการเคลื่อนที่ของน้ำค่ะลูกน้ำทะเลเนาะก็จะพัดเอาจุลินทรีย์นะคะนักเรียนจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตชนิดเล็กๆเนี่ยที่เราไม่สามารถมองเห็นได้พัดมานะคะนักเรียนฟองน้ำก็จะดักกินตรงนี้เพราะว่าเขาไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการต่ำที่สุดน้องไม่มีสมองค่ะลูกนะคะน้องเป็นสัตว์ที่ไม่มีสมองนะคะจะมีเส้นหนามหรือเส้นใยนะคะประกอบกันเป็นโครงร่างเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถต้านคลื่นหรือกระแสน้ำทะเลได้นั่นเองนะคะอันนี้คือประเภทแรกคือฟองน้ำนะคะไปต่อประเภทที่2ค่ะลูก ประเภทที่2คือสัตว์ที่มีลำตัวกลวงนะคะประเภทที่2คือสัตว์ที่มีลำตัวกลวงนะคะลำตัวของน้องก็จะคล้ายทรงกระบอกเหมือนกันนะคะนักเรียนแต่คนละประเภทกันนะคะแต่คนละประเภทกันนะคะลำตัวตรงกลางเนี่ยนะคะจะเป็นโพรงให้อาหารเข้าออกนะคะนักเรียนและสิ่งที่สำคัญของสัตว์ประเภทนี้ก็คือเขาจะมีเข็มพิษไว้ป้องกันตัวแล้วก็ใช้จับเหยื่อในการกินอาหารนั่นเองบางชนิดเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ตัวเองได้นะคะนักเรียนเนาะเพียงแต่แค่แบบว่า แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเคลื่อนไหวนะคะเรียนเคลื่อนไหวอยู่กับที่เท่านั้นนะคะเรียนอย่างเช่นอะไรลูกภาพแรกนักเรียนเห็นเมาส์ครูเนาะภาพแรกนี่คือตัวไฮดรานะคะนักเรียนคือตัวไฮดราค่ะนะคะนักเรียนเห็นไหมว่ามันจะมีหนวดนะคะซึ่งจะเป็นเข็มพิษนะคะอันนี้ไม่ใช่ตัวหมึกนะคะนักเรียนอันนี้คือไฮดรานะคะนักเรียนเนาะลักษณะลำตัวเห็นไหมคะลูกลำตัวของเขาจะมีความเป็นทรงกระบอกนะคะขวามือลูกขวามือนะคะโซนนี้จะคือปะการัง ปะการังที่เราเข้าใจว่าเป็นพืช ผิดนะคะลูกปะการังเป็นสัตว์ที่มีลำตัวกลวงนะคะนักเรียนแต่มันจะมีหน้าตาคล้ายๆกับพืชทะเล ความจริงไม่ใช่เป็นพืชนะคะความจริงเป็นสัตว์แล้วครูขาอย่างที่แบบว่าบ้านหนูค่ะในบ่อน้ำบ้านหนูมีปะการังด้วยค่ะครูขาอันนั้นเนี่ยเป็นซากปะการังที่ตายแล้วนะคะคุณแม่ แล้วก็คุณแม่ก็ไปเอามานะคะนักเรียนเนาะ เพื่อแปลว่าประดับบ่อปลาให้สวยงามนะคะนักเรียนอันนั้นคือเป็นปะการังที่ตายแล้วนะคะนักเรียนส่วนรูปภาพที่คุณครูเอาให้นักเรียนดูเนี่ยอันนี้คือเป็นปะการังที่มีชีวิตอยู่เขาเป็นสัตว์นะคะนักเรียนเนาะและตรงกลางค่ะลูกตรงกลางตรงนี้คือกระพุน กระพุน เราจะไม่เรียกว่าแมงกะพรุนเพราะว่าแมงกะพรุนเพราะว่ากระพรุนไม่ใช่แมลงดังนั้นเราจะต้องเรียกใหม่นะคะลูกเราจะต้องเรียกว่ากระพรุนเฉยๆโอเคนะโอเคค่ะนะคะเราจะเรียกว่าเป็นกระพรุนเฉยๆกระพรุนก็จะมีเข็มพิษไว้ป้องกันตัวเช่นกันนะคะนักเรียนถ้าใครที่ไปเที่ยวทะเลและนักเรียนเผลอไปโดนเข็มพิษของกระพรุนนะคะบางคนเนี่ยนะคะแพ้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้นะคะเนาะอ่ะโอเคต่อไปค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทที่3มีวิวัฒนาการขึ้นมาอีกนิดหนึ่งค่ะลูกนะคะคือหนอนตัวแบนนะคะคือหนอนตัวแบนนะคะหนอนตัวแบนลักษณะของเขาก็คือลำตัวของเขาจะแบนยาวนะลูกนะมีปากแต่ไม่มีทวารหนัก คำว่ามีปากแต่ไม่มีทวารหนักประโยคนี้ทำให้หนอนตัวแบนเป็นสัตว์ที่มีระบบทางเดินอาหารยังไม่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะการที่หนอนตัวแบนมีปากแต่ไม่มีทวารหนักทำให้หนอนตัวแบนเนี่ยมีระบบทางเดินอาหารที่ไม่สมบูรณ์แปลว่าอะไรครูคะแปลว่าเขากินทางปากเขาก็จะขับออกทางปากนั่นแหละค่ะเพราะเขาไม่มีรูทวารนะคะนักเรียนให้ขับถ่ายของเสียออกนะคะเขาก็จะขับถ่ายของเสียออกทางปากนะคะนักเรียนยังไม่มีระบบหมุนเวียนโลหิตค่ะพูดง่ายๆคือยังไม่มีเลือดนะคะส่วนใหญ่จะดำรงชีวิตเป็นปรสิตในร่างกายคำว่าเป็นปรสิตในร่างกายหมายถึงว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะอย่างเช่นถ้านักเรียนชอบกินอาหารหรือเนื้อสัตว์ที่ยังไม่ได้ปรุงสุกกินลาบเนาะนักเรียนบ้านเรากินลาบกินซ่าใช่ไหมลูกกินลูกนะคะเรียนเนาะเป็นเนื้อสัตว์ที่ยังไม่ได้รับการปรุงสุกก็จะมี น้องนะคะนักเรียนไปอยู่ในร่างกายของนักเรียนคือพยาธิตัวตืดแล้วก็พยาธิใบไม้นะคะนักเรียนซึ่งมันจะเป็นปรสิตในร่างกายนะคะนักเรียนมันเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ค่ะที่มันเข้าไปอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยไหนมันก็ต้องนะคะสามารถนะคะเจริญเติบโตหรือปรับตัวนะคะให้อยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นให้ได้เหมือนกับไวรัสตอนนี้ค่ะนักเรียนไวรัสที่มันกลายพันธุ์เรื่อยๆเนาะนักเรียนมันเป็นธรรมชาติของไวรัสลูกนะคะที่มันเข้าไปสู่ในร่างกายมนุษย์แล้วเนี่ยมันจะต้องปรับตัวให้สามารถอยู่ในร่างกายของมนุษย์ให้ได้มันจึงเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นเห็นไหมคะจากครั้งแรกเนี่ยมีเชื้อไวรัสโควิด -19 อยู่แค่เมืองจีนใช่ไหมคะนักเรียนมีสายพันธุ์เดียวแต่เดี๋ยวนี้มีหลากหลายสายพันธุ์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะนักเรียนแล้วมันก็สามารถหลบภูมิต้านทานได้ด้วยนะคะนักเรียนอันนี้เป็นสัญชาตญาณของเซลล์หรือสิ่งมีชีวิตนะคะลูกนะอ่ะต่อไปค่ะลูก ต่อไปนะคะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทที่4สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทที่4คือหนอนตัวกลมนะคะคือหนอนตัวกลมค่ะนักเรียนค่ะน้องจะลำตัวกลมยาวผิวเรียบนะคะผิวน้องจะเรียบเนียนหมดเลยนะคะผู้ขาหนูคิดไม่ออกค่ะหนูคิดถึงลอดช่องสิงคโปร์สีเขียวๆขาวๆหลายคนชอบนะคะแต่หลังจากนี้ทุกคนจะไม่ชอบแล้วใช่ไหมนะคะลักษณะของหนอนตัวกลมนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับ ลอดช่องสิงคโปร์นะคะลูกเนาะที่มีลำตัวเรียวยาวผิวเรียบแบบนั้นนะคะนักเรียนมีวิวัฒนาการขึ้นมาอีกนิดหนึ่งค่ะลูกน้องมีปากและมีทวารหนักค่ะแสดงว่าหนอนตัวกลมมีระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์นะคะลูกมีระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์ละนะคะกินออกทางปากขับออกทางทวารหนักนะคะนักเรียนแต่ นะคะแต่ยังไม่มีระบบเลือดน้องไม่มีเลือดค่ะลูกนะคะนักเรียนเนาะดำรงชีวิตเป็นปรสิตในร่างกายเหมือนกันอย่างเช่นพยาธิไส้เดือนหนอนตัวกลมพยาธิเส้นด้ายพยาธิปากขอนะคะนักเรียนดูรูปภาพนะคะข้างล่างสุดขวามือนะคะนักเรียนอันนี้เป็นรูปภาพนะคะของพยาธินะคะพยาธิปากขอในร่างกายของมนุษย์เห็นไหมคะนักเรียนเห็นชัดเจนนักเรียนต้องเอาไปให้คุณหมอออกนะคะเนาะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยต้องให้คุณหมอเอาน้องออกนะคะนักเรียนไม่สามารถเอาออกด้วยตัวเองได้คุณครูเคยดูคลิปวิดีโอนักเรียน เป็นคุณหมอ ฝรั่งเนาะนักเรียนเขาดึงพยาธิเส้นด้ายออกจากลูกตาค่ะนะเพราะว่าคนไข้เนี่ยชอบกินแบบว่าอาหารดิบๆเยอะนะคะคุณหมอก็ดึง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 ออกมาดึงออกก็ไม่สิ้นไม่สุดสักทีนะคะนักเรียนเนาะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยครูก็ดูคลิปจนจบได้พยาธิเส้นด้ายมาเนี่ยเกือบ1ถ้วยเลยนะคะนักเรียนเกือบ1ถ้วยเลยเห็นไหมว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยมันเป็นปรสิตในร่างกายค่ะถ้ามันเข้าไปอยู่ในร่างกายของเรามันก็ต้องปรับตัวให้สามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปให้ได้นะคะนักเรียนมันก็สู้กับเรานะคะนักเรียนเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนาะคุณครูได้ให้ความรู้นักเรียนไปนะคะเกี่ยวกับว่าสัตว์แบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะคะลูกแบ่งออกเป็นกี่ชนิดเปิดไมโครโฟนตอบได้ค่ะลูก กี่ชนิดลูก
ครับ
กี่ชนิดนะคะ
สองชนิด สามชนิดครับ
สองชนิดเก่งมากนะคะสองชนิดนะคะนั่นคือสัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะวันนี้ครูให้ความรู้เรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังไปกี่ประเภท ไปกี่ประเภทเอ่ย ไปกี่ประเภทวันนี้
ไม่รู้ค่ะ สี่ประเภทสามประเภท
สี่ประเภทนะคะนักเรียนสี่ประเภทลูกสี่ประเภทนะคะนักเรียนนั่นก็คือฟองน้ำนะคะนักเรียนฟองน้ำไม่มีสมองนะคะนักเรียนเนาะต่อไปสัตว์ที่มีลำตัวกลวงจำไว้ค่ะสัตว์ไม่มีลำตัวกลวงให้คิดถึงกระพุนและปะการังนะคะกระพุนและปะการังประเภทที่3หนอนตัวแบนคิดถึงพยาธิใบไม้พยาธิแบนๆนะลูกนะคะและประเภทที่4ที่คุณครูสอนไปวันนี้คือหนอนตัวกลมนะคะให้คิดถึงพยาธิเส้นด้ายและพยาธิปากขอโอเคนะสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูมีเรื่องสนุกมาให้นักเรียนทำอีกแล้วนะคะนักเรียนวันนี้เราจะ ลดภาระงานในการเขียนหนังสือของนักเรียนแต่เป็นการทำใบงานผ่านใบงานออนไลน์ดีไหมคะดีไหมคะลูก ดีไหมคะลูก
ดี
ดีค่ะ นะคะถ้าดีตอนนี้ฟังคำชี้แจงให้ดีนะคะฟังคำชี้แจงให้ดีเพราะว่ามันอาจจะแบบว่ายากนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะคะตอนนี้คุณครูให้นักเรียนปิดเสียงไมโครโฟนก่อนลูกปิดเสียงไมโครโฟนแล้วฟังคุณครูคนเดียวนะคะคุณครูจะชี้แจงให้ฟังนะคะว่าหลังจากที่เราออกจากห้องนี้ไปแล้วคุณครูจะส่งลิงก์นะคะแบบทดสอบออนไลน์เป็นใบงานออนไลน์ให้กับนักเรียนนะลูกนะหนูคลิกเข้าไปปุ๊บหนูก็จะเจอภาพนี้ค่ะลูกหนูคลิกเข้าไปปุ๊บหนูจะเจอภาพนี้นะคะนักเรียนแบบฝึกหัดอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะนักเรียนใบความรู้อยู่ด้านบนง่ายมากเลยค่ะนักเรียนค่ะ เขาถามนักเรียนว่าการใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังของสัตว์แบ่งสัตว์ออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างเมื่อกี้เราตอบว่ากี่ประเภทนะคะ2เห็นไหมคะใบความรู้ข้างบนมีหนูก็พิมพ์คำว่า2ลงไปนะคะพิมพ์คำว่า2ลงไปได้แก่อะไรบ้างเห็นไหมคะตัวหนังสือสีฟ้าด้านบนค่ะลูกได้แก่1ค่ะสัตว์มีกระดูกสันหลัง และข้อ2ค่ะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเห็นไหมคะนักเรียนหนูพิมพ์เอานะคะนักเรียนไม่ต้องเขียนนะคะหนูพิมพ์เอาเนาะนักเรียนอ่ะต่อไปค่ะข้อ2ค่ะการมีกระดูกสันหลังของสัตว์มีความสำคัญอย่างไรนะคะการมีกระดูกสันหลังของสัตว์มีความสำคัญอย่างไรในใบความรู้มีค่ะข้างบนมีลูกตัวหนังสือสีแดงเห็นไหมคะเคลื่อนไหวร่างกายทำให้สัตว์เนี่ยนะคะช่วยให้สัตว์เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างเหมาะสมและค่ะลูกช่วยค้ำจุนพยุงร่างกายให้สมดุล แต่มีข้อแม้ว่าหนูจะต้องพิมพ์ให้ถูกนะคะนักเรียนหนูจะต้องพิมพ์ให้ถูกเพราะว่าระบบเนี่ยมันจะอ่านข้อความที่ถูกต้องเท่านั้นอย่างเช่นถ้าหนูไม่มีสระอุไม่มีสระอาไม่มีสระอะ มันจะอ่านว่าคำตอบของหนูผิดทันทีโอเคนะคะจะต้องระมัดระวังในการพิมพ์นิดนึงคือจะต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะเนาะมันถึงจะตรวจให้นะคะถ้าหนูพิมพ์ไม่ถูกเนี่ยนะคะมันก็จะเป็น0คะแนนทันทีนะคะลูกหลังจากที่หนูพิมพ์ตอบนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนใส่ชื่อนามสกุลข้างล่างนะลูกนะใส่ชื่อนามสกุลข้างล่างชั้นป .4/1 เลขที่อะไรและข้างล่างใบงานสุดท้ายอะค่ะมันจะมีปุ่มสีฟ้านะคะเรียนเนาะในนี้ไม่เห็นนะคะมันจะมีปุ่มสีฟ้าที่เขียนว่า finish finish แปลว่า สิ้นสุดละหนูทำใบงานเสร็จละ หนูทำใบงานเสร็จแล้วหนูกดปุ่มสีฟ้ามันจะขึ้นแบบหน้าจอนี้ค่ะมันจะขึ้นลักษณะแบบหน้าจอนี้ให้หนูเลือกนะคะว่าหนูต้องการแบบไหน ให้หนูคลิกที่วงกลมสีดำเห็นไหมคะให้หนูคลิกตรงวงกลมสีดำคือหนูต้องการตรวจคำตอบไม่ต้องส่งอีเมลมาหาคุณครูเข้าใจไหมคะคลิกตรงนะคะนักเรียนรูปแรกนะคะนักเรียนเนาะคือตรวจคำตอบนะคะนักเรียนคือตรวจคำตอบหนูก็จะได้รับการตรวจข้อสอบทันทีทันใดเลยว่าได้กี่คะแนนหลังจากที่รู้คะแนนแล้วอย่าเพิ่งออกนะลูกนะหลังจากที่รู้คะแนนแล้วอย่าเพิ่งออก capture หน้าจอ capture หน้าจอก่อนที่จะออกโอเคนะอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายคือการ capture หน้าจอ capture หน้าจอเสร็จทำยังไงต่อครูคะก็ส่งรูปภาพเข้ามาในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์เลยค่ะง่ายๆแค่นี้นักเรียนป .4/1 ทำได้ไหมคะลูก นักเรียนป .4/1 ทำได้ไหมคะลูก ทำได้ไหมคะ
ได้
ได้
ค่ะ
เก่งมากนะคะนักเรียนเก่งมากเนาะดังนั้นนะคะนักเรียนตอนนี้คุณครูถามว่าใครมีคำถามจะถามบ้าง
ครูครับ ครูครับ ครับ
ยกมือ เปิดไมโครโฟนเลยลูกถ้าใครจะถาม มีไหมคะลูก ใครจะถามมีไหมเอ่ย มีไหมคะ มีหรือไม่มี ตอนนี้เช็คชื่อครบหมดทุกคนละ เยี่ยมมาก เก่งมาก very good นะคะ4/1เก่งมาก เยี่ยมมากๆเลย วันนี้นะคะนักเรียนงานของคุณครูก็มีแค่1ชิ้นเนาะนักเรียนเนาะ ก็คือทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะ ใช้เวลาทำแค่ไม่ถึง5นาทีก็เสร็จละนะคะ เดี๋ยวถ้าใครทำแบบทดสอบออนไลน์เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปรับประทานอาหารได้ อย่าลืม capture หน้าจอนะคะ ที่ระบบมันตรวจแล้วมาให้คุณครูด้วยนะ ส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์โอเคนะ
ค่ะ
ใครเข้าใจทำสัญลักษณ์แบบนี้
ค่ะ
ใครเข้าใจทำสัญลักษณ์แบบนี้ ทำสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แสดงว่าเข้าใจแล้ว โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวให้นักเรียนทำงานนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะลากันไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วันจันทร์ค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ